ได้มาแล้วครับนะครับแล้ว YouTube เดี๋ยวมาแกะ unbox กันดูนะครับ วันนี้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนแรกอะที่แบบได้แสน sub ถูกไหมก็ไม่รู้สึกว่าแบบมันตื่นเต้นอะไรนะ แต่พอของมาจริงแล้วนี่แบบ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ใจเต้นตุบๆๆเลยนะครับ อันนี้มา unbox กันแบบเรียวสดๆเลยนะอ่ะไม่หมดทางนะครับ มีอันนี้อีกรอบนะแป๊บนึงนะใจเย็นนะมือสั่นว่ะแกะวะ โอเค ได้ละ พร้อมหนึ่งสองสามว้าว นี่ โอ้โห ขอแสดงความยินดีโอ้โอ้ผู้ติดตามหนึ่งแสนคนแบบชัวร์ๆนะครับ มาไกลแค่ไหนแล้ว หากผู้ติดตามแต่ละคนมีค่าเท่ากับหนึ่งปีแสง ผู้คนเหล่านั้นก็คงพาคุณเดินทางข้ามทางช้างเผือกได้แล้วโอ้นี่ ตัวโล่มาแล้วนะครับ Presented to Shopkrabb หนึ่งแสน subscriber ครับนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับ ก็ฝากติดตามต่อไปด้วยนะ แล้วก็รับรองว่ายังมีผลงานดีๆนะครับ มีความรู้ดีๆเกี่ยวด้านการเงินการลงทุนมาให้พวกเราอีกเรื่อยๆ อย่างแน่นอนนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันต่อไปด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย